อ้าวยังไงท่านผู้ชมโอ้โหเหลือ200สุดท้ายท่านผู้ชมครับมาแล้วมาแล้วรางวัลก้อนโตวัวไม่กระโดดแต่ได้รางวัลก้อนโตนะฮะวิ่งไปแล้ว 3,000 3,000 4,000
Ini apa? Kalian tahu sampah? Ini sampah.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านเลยแล้วกันนะครับและวันนี้ก็อยู่กับเฮียเชลบี้อีกแล้วนะครับท่านเราก็อยู่กับเว็บของ PG King 168 เช่นเดิมนะครับเว็บที่การันตีความมั่นคงด้วยเฮียเชลบี้เลยนะครับมาวันนี้ก็จะมาจัดเกมวัวทองกันสักหน่อยหนึ่งแล้วกันนะครับนำทุนมาที่ 2,500 บาทท่านผู้ชมครับ ก่อนที่จะเข้าไปเล่นก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ มาเรามาเข้าเกมกันเลยนะครับไม่รอช้าไม่รอช้านะฮะเกมวัวทองล็อตนี้นะครับอัปเดตมาหมาดๆนะฮะสูตร10 10 10ก็ยังพอได้ยังไปได้นะฮะท่านผู้ชมนะใครที่ติดตามเฮียเชลบี้อยู่ก็ลองเอาไปทดลองใช้กันดูนะครับสำหรับสูตร10 10 10นะ ไม่ยากนะครับ อ่ะ bet 20 บาทปั่น auto spin 10 ครั้งนะครับ bet 10 10อ้าวยังไงคูณ10มาเลยหรือเปล่าคูณ10มาเลยหรือเปล่าโอ้โหเกือบนะท่านผู้ชมนะ ไอสูตร10 10 10เนี่ยเมื่อก่อนเฮียเชลบี้นี่จะเล่นเป็นการปั่น manual นะครับไม่ใช่ auto นะ auto นี่จะไปปั่นครั้งสุดท้ายนะครับในกระบวนการสุดท้าย bet ที่100นะครับถึงจะ ปั่นเป็น auto นะ ไอ้20กับ40เนี่ยเฮียเชลบี้ก็จะปั่นมือเอา ไปครับเมื่อจบ20แล้วเราก็เพิ่มไปเป็น40บาทนะครับทุน 2,500 พอแน่นอนนะท่านผู้ชมนะ เล่นมาประมาณโอ้โหเป็นร้อยเป็นพันครั้งแล้ว ยังไงเอ้ย70 30% นะฮะ 30% นี่ไงที่ไม่กระโดดนะ 30% ที่ไม่กระโดด 70% ที่กระโดดและเข้าตามเป้าหมายของเรานะท่านผู้ชม มาเรามาลุ้นกันนะครับว่าเราจะได้คูณ10ที่ bet 40หรือเปล่านะท่านผู้ชมนะอ้าวมาส้มก็ได้มา ส้มไม่ให้อ้าวขออั่งเปาหรือไม่ก็โอ้โหประทัดไม่อยากได้เลย ประทัดไม่อยากได้เลยนะฮะ ยังไงมาไหมมาไหมโอ้โหประทัดอีกแล้ว คูณ10ไปเลยประทัดอ่ะ ถ้าประทัดมานี่ต้องขอคูณ10อย่างเดียวนะท่านผู้ชมนะ เอาถังเงินถังเงินโอ้โห เกือบคูณ10ท่านผู้ชมครับขาดอีก2ตัวเท่านั้นแต่เราได้รางวัลก้อนโตมา 1,000 บาทถ้วนนะท่านผู้ชม ก็ยังถือว่าเป็นทุนการศึกษาของเราได้เล่นต่อไปนะท่านผู้ชมนะ ไปครับตอนนี้ทุนเพิ่มมาที่ 3,000 บาทนะฮะยังไม่เข้าลูปโอ้โหดอกนี้มา480โอ้โหมาต่ออีก60 บาทยังไง เมื่อครบ10ครั้งแล้วก็เข้าไปใน bet สูงสุดที่100นะครับ หาก bet สูงสุดที่100แล้วยังไม่เข้าเราจะดัน bet สูงนะท่านผู้ชมนะเป็นเทคนิคเสริมจาก10 10 10นะท่านผู้ชม ใครที่ดูเฮียเชลบี้เล่นบ่อยๆจะรู้นะครับสูตร10 10 10นี้เป็นยังไงนะฮะ แก้เคล็ดนะฮะอันนี้เป็นการแก้เคล็ดอ้าวยังไงโอ้โหนึกว่าจะได้คูณ10อ่ะปั่นทิ้งไปอีกหนึ่งทีแล้วกันนะ อีกสักหน่อย ไม่วนลูปยังไงคูณ10ไหมคูณ10ไหมท่านผู้ชม เกือบ เทคนิคนี้จะเป็นเทคนิคที่แบบ ไม่วนลูปนะ ก็จะดัน bet สูงขึ้นไปเลยนะท่านผู้ชมนะ ปั่น100ย้ำสัก 4-5 ครั้งนะครับแล้วก็ปรับ bet สูง150ดันขึ้นไปเลยนะ ปกติแล้วเฮียเล่นเนี่ยถ้าสมมุติว่า100ไม่เข้าเนี่ยจะกลับไปที่ bet 20ใหม่อีก1รอบนะครับ แต่พอดีว่าดูทุนแล้วมันน่าจะพอ หากเราดัน bet สูงขึ้นนะท่านผู้ชมนะ เหลืออยู่800นะฮะ ไปครับลด bet ลงมาที่100 auto spin ไปที่10ครั้งจัดไปเรามาลุ้นกันนะฮะหมดเป็นหมดนะ ยังไงถ้าไม่กระโดดก็ขอรางวัลก้อนโตมาก็ได้นะท่านผู้ชมนะ โอ้โหไม่มาวะ อ้าวยังไงท่านผู้ชมโอ้โหเหลือ200สุดท้ายท่านผู้ชมครับ มาแล้วมาแล้วรางวัลก้อนโตวัวไม่กระโดดแต่ได้รางวัลก้อนโตนะฮะวิ่งไปแล้ว 3,000 3,000 4,000 4,000 5,000 ไหม 5,000 ไหม 5,000 หรือเปล่า 5,000 เรียบร้อยครับโอ้โห สำหรับ bet รอบนี้นะครับ bet ที่100เราได้รางวัล super mega win รางวัลก้อนโตมานะ โอ้โหสุดยอดถือว่าโชคช่วยนะครับเหลือแค่200สุดท้ายเท่านั้นวัวกระโดดอีกหรือเปล่าโอ้โหมาเรียบร้อยครับ วัวกระโดดติดต่อจากรางวัลก้อนโตมาแล้วท่านผู้ชมครับโอ้โหลุ้นกันไปเลยลุ้นคูณ10กันมา เอาคูณ10มาเอาคูณ10เอาคูณ10เอาคูณ10โอ้โหคูณ10ไม่ได้ได้ส้ม2แถว เพิ่มมาอีก250นะท่านผู้ชมนะโอ้โหต้องพอดีกว่านะท่านผู้ชมนะ อาจจะไปต่อไม่ได้นะครับ การที่เราแตกรางวัลใหญ่แล้วเราต้องดึงเบ็ดยาวมากถึงจะ แตกอีกได้นะท่านผู้ชมนะต้องขอพอเลยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้หากชอบฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอมันๆแบบนี้นะท่านผู้ชมนะ และสำหรับท่านผู้ชมท่านไหนนะครับที่อยากจะเล่นเกมวัวทองเหมือนกับเฮียเชลบี้นะครับก็ให้เลื่อนลงไปด้านล่างตรง description นะครับก็จะมีลิงก์ทิ้งไว้ให้ท่านผู้ชมได้เข้าไปสมัครกันอยู่นะครับและเลื่อนลงไปด้านล่างอีกตรงคอมเมนต์นะฮะก็จะมีลิงก์ปักหมุดไว้ให้นะครับหากท่านผู้ชมอยากจะให้ลองเล่นเกมไหนนะครับก็พิมพ์กันมาได้นะท่านผู้ชมนะนี่เป็นตัวสแกนนะก่อนอื่นเลยเข้าเล่นก็ต้องไปดูตัวสแกนกันก่อนนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ